สี่ประตูงวดผ่อนหลักพันเข้ามาอีกแล้วครับพี่กับเจ้าตัวนี้เลยครับพี่นี่คือ Mitsubishi Triton ครับแต่บอกก่อนนะรถคันนี้แต่งหนักแต่งเต็มมากออปชั่นโคตรโหดเลยแต่ออกรถเพียงแค่สิบ บาทครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนครับพี่ว่ารถคันนี้ให้อะไรมาบ้างครับสำหรับรถที่เพิ่งเข้าใหม่วันนี้นั่นเองครับกระจังหน้าตัวนี้โคตรหล่อเลยพี่ตัวนี้ wide body ใหม่ทั้งหมดเลยนะสำหรับชุดหน้าทั้งหมดเลยครับพี่ตัวนี้จัดมาให้หมดแล้วครับเสริมจมูกหล่อๆแบบนี้มาให้พร้อมติดสติกเกอร์แบบนี้เลยโอ้โหรายละเอียดมาให้ครบแน่นมากสำหรับชุดไฟตัวนี้ จะเป็นไฟตัวสปอตไลท์นั่นเองครับมี Daytime Running Light มาให้ครบเรียบร้อยครับตัวนี้ก็เหมือนที่บอกครับพี่นี่คือตัวท็อปไฟตัดหมอกมาให้แน่นๆเดิมๆจากศูนย์ครับชุดแต่งสเกิร์ตสวยๆแบบนี้เลยอีกรอบคันนั่นเองครับโอ้โหหน้าหล่อมากครับพี่ยังกับรถสไตล์ของอเมริกาแท้เลยนะที่เข้ามาหาครับมาดูกันด้านข้างครับพี่ว่าเขาให้รายละเอียดในชุดแต่งตัวไหนบ้างครับในตัวนี้ มาตัวนี้เป็นซุ้มครับพี่มาแล้วสีดำครับแน่นๆอย่างนี้ต้องขออภัยลูกค้าก่อนนะรถยังไม่ล้างยังไม่ทำความสะอาดครับยังไม่มีการเก็บรายละเอียดอะไรเลยพี่ดูครับ โอ้โหโช้คแดงมาเลยเรียบร้อยครับพี่จัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อยครับแล้วดูแม็กใหม่ยางใหม่ครับ ยางยังเป็นตุ่มอยู่เลยครับเพิ่งลงพื้นนะ ตัวนี้จัดมาให้แล้วเรียบร้อยกับยางใหญ่ล้อยักษ์แบบนี้ครับพี่ และยางใหม่เหมือนที่บอกครับตัวนี้ก็นี่ คือเอาง่ายๆครับเหมือนกับเขาจัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อยพี่ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลยครับด้านข้างตัวนี้ล้อก็ไม่ล้นครับเพราะว่าใส่ spacer เข้ามาเพื่อที่จะให้มันลงตัวกับตัวรถนั่นเอง สบายใจครับไม่ถูกจับแน่นอนติดสติกเกอร์มาให้แล้วด้วยเรียบร้อยรอบคันครับกระจกตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้าครับพี่คู่ข้างนะมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ฝังอยู่ในตัวด้วยมีตัวนี้ด้วยนี่ตัวกันสาด กันน้ำฝนด้วยอ่า มาดูที่สภาพด้านในกันหน่อยครับพี่กับตัวรายละเอียดของรถนั่นเองครับรุ่นนี้ออกมาครับพี่ก็จะเป็นตัวนี้พลาสติก พี ยู สีดำแต่ว่าตรงนี้ครับความเก็บรายละเอียดของเขาเขาจะมีหนังมาให้เย็บด้ายสีส้มนั่นเองตามสไตล์ของรถตัวท็อปนั่นเองครับรายละเอียดตัวนี้ครับพี่ดูได้ทั้งหมดนะว่ารถเคยมีประวัติการชนไหมมีการเก็บรายละเอียดอะไรมาหรือเปล่าครับบันไดคู่ข้างมาให้แล้วเรียบร้อยแบบแน่นๆแบบนี้ครับน็อตทุกตัวไม่เคยขยับไม่เคยแกะครับพี่โอ้โหดูง่ายมากครับสภาพสวยกริบเลย ตัวนี้ครับด้านข้างครับพี่นี่เห็นไหมครับรายละเอียดตัวนี้ครับพี่มีให้หมดแล้วเม็ดอาร์คครับสภาพสวยเดิมเนียนกริบ สบายตาครับเอาง่ายๆพี่โอ้โห รถที่คุ้มค่าครบขนาดนี้จะหาจากที่ไหนได้ครับคอนโซลตัวนี้ครับนี่ เดิมๆเลยแล้วก็ยิงยาวไปถึงฝั่งทางนู้นเลยครับพี่เป็นชิ้นเดียวเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเองครับในส่วนของเบาะด้านนี้ครับ เห็นไหมพี่เห็นไหมจ๊ะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะเย็บคำว่า Athlete ครับพี่สีดำส้มนั่นคือโลโก้ของเขาเลยครับและชุดเบาะทั้งหมดครับพี่และทั้งรถจะเป็นด้ายสีดำส้มทั้งหมดเลยครับ โอ้โหสวยมากนะครบองค์ประกอบทุกอย่างพี่ออกใหม่คันนี้อยู่ประมาณ แปดแสน กว่าบาทวันนี้ราคาเหลือ เบามากต้องบอกก่อนรอติดตามชมโปรโมชั่นช่วงท้ายคลิปได้เลยครับ ในส่วนของรายละเอียดพวกนี้มีมาครบให้พี่พวกปุ่มล็อกต่างๆอ่ารายละเอียดต่างๆของรถครับพอเราดูจาก body ด้านนอกจริงๆเรามองว่ารถคันนี้พี่เป็นรถที่ค่อนข้างจะตัวเล็กนะ แต่ความเป็นจริงต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้ใหญ่มากอลังการเวอร์ครับสภาพโคตรสวยเลยพี่ดูครับเห็นไหมรายละเอียดครับ มีมาให้ครบหมดแล้วชุดน็อตต่างๆบันไดข้างครับไล่เก็บรายละเอียดมาให้หมดเลยและด้านหลังที่ผมชอบที่สุดก็คือเขาจะค่อนข้างนั่งกว้างสบายมากและมีตัวนี้ด้วยนี่ครับตัวนี้ก็จะใช้ในการพักแขนได้และสามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยโอ้โห พี่ดูครับขนาดเบาะพื้นพรมด้านล่างก็ยังเป็นดำส้มนะเก็บรายละเอียดมาได้ดีมากครับสำหรับคนที่เป็นเจ้าของรถคนเก่าเนาะซุ้มตัวนี้ก็เหมือนที่บอกครับพี่มีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วครับเป็นสีดำโครเมียมนั่นเอง แหนบครับ แหนบเดิมแต่ชุดช่วงล่างอัปเกรดมาหมดแล้วเรียบร้อยเห็นไหมจ๊ะ เห็นสภาพด้านในไหมพี่อัปเกรดมาแล้วนะทั้งด้านหน้าและด้านหลังเอาไปใช้ยาวๆครับ คานด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นคานชุดแต่ง Limited Edition ครับนี่ความพิเศษของเขาครับพี่ต้องบอกก่อนนะมาเฉพาะในรุ่นจบในตัวนี้ได้เลยครับพี่ ชุดกรอบไฟท้ายครับพี่ตัวนี้ก็จะใส่สีดำมาให้แล้วเรียบร้อยจบครบครบแน่นๆเลยด้านหลังติดสติกเกอร์ให้แล้วเรียบร้อยมีไฟดวงที่สามมาให้ด้วย และ roll bar ครับพี่เหมือนที่บอกครับจัดแน่นจัดเต็มมากรุ่นนี้ต้องบอกก่อนนะมีจอมาให้แล้วเรียบร้อยมีกล้องมาให้เดิมจากศูนย์โรงงานแท้ครับตัวนี้ก็นี่ครับโลโก้เหมือนที่เขาบอกครับพี่นี่ครับ รายละเอียดตัวนี้มีมาให้ครบหมดแล้วครับกันชนท้ายก็แต่งมาให้ครบเรียบร้อยจบหมดเลย มาดูกันหน่อยครับพี่นี่ครับชุดยางครับสวยมากสภาพสวยกริบครับพี่นี่ใครอยากได้รถที่สภาพเหมือนรถป้ายแดงมือหนึ่งต้องมาครับตัวนี้ ก่อนจะเข้าไปด้านในครับพี่ก็จะมีตัวนี้ครับจะเป็นกุญแจ keyless push start นั่นเองครับ มาตัดเข้ามาที่ด้านในกันหน่อยเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูครับ ความสวยของรถครับพี่นี่ฮะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเบาะด้านหน้าครับพี่จะเป็นเบาะไฟฟ้านะรุ่นนี้ครับโอ้โหก็คือเหมือนที่บอกครับพี่นี่คือตัวท็อปเนาะ ให้ดูเลขไมล์เห็นไหมครับเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นครับ สามหมื่น กิโลนะย้ำอีกทีนึงว่าเป็น สามหมื่น กิโลครับพี่และตัวนี้ก็คือมีพวงมาลัย multifunction ให้แล้วเรียบร้อยตัวนี้พวงมาลัยทั้งหมดจะเป็นหนังสีดำและก็เย็บด้วยด้ายสีส้มนั่นเองครับตัวนี้ใช้ได้หมดเลยทั้งระบบ cruise control ด้วยนะเวลาที่พี่เหยียบคันเร่งอยู่ไงครับอยากให้มันเร็วขึ้นเราก็แค่กดตัวนี้โดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งก็ได้ตัวนี้ก็เชื่อมต่อกับพวงมาลัย multifunction ทุกอย่างที่อยู่ในรถนั่นเองครับตัวนี้เหมือนที่ผมบอกครับพี่มีจอมาให้แล้วเรียบร้อยตัวนี้ และรุ่นนี้ครับพี่เขาก็จะมีตัวระบบแอร์ที่เป็นระบบออโต้อีกด้วยครับก็คือสามารถกดได้จากตัวนี้ตัวจอก็จะเป็นตัวระบบดิจิตอลนั่นเอง ออกแบบมาในเกียร์ธรรมดาครับพี่ในระบบสี่เกียร์และก็รวมเกียร์ อาร์ ด้านหลังด้วยด้านหน้าผมมองว่าดีไซน์รถคันนี้ถือว่าสุดยอดมากนะพี่เพราะว่าเนี่ยครับเขาเก็บความเรียบความหรูได้ดูดีมากจริงๆครับสำหรับตัวรุ่นนี้ครับและพิเศษไปกว่านั้นครับตัวนี้แต่งเพิ่มเติมมาให้ครับก็คือในรายละเอียดของตัวนี้ นี่เลย มีตัวไฟเร่งไฟฟ้ามาให้ก็คือเอาง่ายๆครับ มันใช้ในการปิดควันดำได้ด้วยอ่าใช้ในการรอบเดินหอบได้ด้วยทำได้หลายอย่างมากครับสำหรับรถรุ่นนี้นะ โอ้โห บอกเลยว่าครบจบคุ้มค่าจริงๆครับสำหรับรุ่นนี้อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ พาลูกค้าเข้าไปดูหน้าฝากระโปรงกันนิดหนึ่งนะครับ อ่ามาดูสภาพภายในกันหน่อยครับพี่สำหรับรถรุ่นนี้นะเหมือนที่ผมบอกครับพี่รถทุกคันของสามเหลี่ยมออโต้ครับต้องสวยจากภายในถึงจะออกมาภายนอกได้ครับพี่โอ้โห รถเดิมกริบขนาดนี้ยังหลงเหลืออยู่แหละครับเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กิโลนะ ให้ดูสภาพความสวยของรถครับพี่เห็นไหม ตัวนี้ครับพี่ยังไม่เคยแกะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยเก็บงานครับตัวนี้ก็เดิมๆมาตั้งแต่มือแรกเลยครับพี่ตัวแผ่นมอกครับเห็นไหม ยังมีครบหมดทุกอย่างเลยและสภาพข้างในติ้งมากต้องบอกก่อนครับไล่มาเลยครับพี่รายละเอียดการเก็บงานนะนี่ครับต่างๆครับ ด้านข้างไม่เคยมีประวัติการชนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและไฟยังเป็นไฟเดิมหมดน็อตตัวเดิมจากโรงงานตั้งแต่แรกเลยเห็นไหมครับพี่ตัวนี้ก็จะมีตัว อาร์ เอช ด้วยก็คือบ่งบอกว่าอยู่ฝั่งทางไหนนั่นเองอ่าตัวคานครับเห็นไหม เดิมสนิทเนียนสวยกริบครับ นี่ครับสวยจริงๆนี่กระปุกต่างๆครับพี่ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวครับ ตัวนี้แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ครบเรียบร้อยจบหมดแล้วครับระบบกระจายเบรกด้วย เอ บี เอส อีกต่างหากและคันนี้มีเทอร์โบมาให้ด้วยไม่ต้องถามถึงความแรงครับพี่ต้องบอกก่อนว่าซื้อไปแล้วครบจบทุกอย่างจริงๆครับสำหรับตัวนี้นะ ก็ผมบอกก่อนเลยว่ารถคันนี้ครับพี่แต่งหนักแต่งเต็มมากแต่ออกรถเพียงแค่สิบ บาทเท่านั้นครับพี่ตามสโลแกนของร้านเลยใครที่อยากได้ครับพี่รถสวยๆแบบนี้คุณภาพดีๆแบบนี้ครับพี่รถเดิมบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับให้แอดเข้ามาเลยที่ แอท ซี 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 เอ ทีมงานแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับและเหมือนที่ผมบอกครับพี่รถคันนี้ราคาพิเศษครับจัดโปรโมชั่นเอาแบงค์สิบเข้ามาให้ผมหนึ่งใบราคาเหลือเพียงแค่ ห้าแสน บาทและคันนี้งวดผ่อนหลักพันตลอดสัญญาครับสนใจแอดเข้ามาเลยครับพี่ที่ แอท ซี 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 เอ ครับทีมงานแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับสวัสดีครับ